ขาดมาก 3 2แล้วมึงเล่นเลย ไม่ถามกูด้วย
เอา เอาเลยพี่
โอ้โห โหดเนอะ
เวลามีน้อย
เวลามีน้อย <laughs> ทำไมจะไปล้างอะไรให้ใครวะ
<laughs>
ใจร้ายวะ
10,000 คนแล้วครับ ผมไปแชร์ต่อ
ใจเด็ดมากเลย น้องต่อเต่าเรา <coughs> วันนี้นี่โห ไม่พูดพร่ำทำเพลงด้วย ดูดินี่ก็ยังไม่ขึ้นเลยครับพี่
อะไรพี่
เนี่ยของผมยังไม่ขึ้นเลย เอามาละ3คนดู หนึ่งในนั้นก็มีกูนี่แหละ
ใช่
แล้วใครอีกคนนึงอะ ใครอีกสองคนใครอีกสองคน
เบียร์
เบียร์อีกคนนึงอะดี
นะ
เรียบร้อย
ผมลาแล้ว
คนกันเอง <laughs> สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมอ๋อง Jaxx Auto Trade วันนี้ ก็ไลฟ์สดแบบ อัดหนักอีกแล้ว18คันรวด ชอบไหมคุณตากล้อง
ไม่ชอบ
ทำไมอะรีบ <laughs> ได้ข่าวว่าไม่สบายนี่
ครับ
โรคกระเพาะถามหา
ครับ
กินอะไรก็ระวังหน่อยคุณตากล้อง
ครับ
นะครับแล้วก็เมื่อกี้บอกแล้วว่าอย่าไปกินสับปะรด คุณตากล้องบอกว่าอะไรล้างบอกโอ้ยมันกัดกระเพาะไม่ดี
เข้าใจผิดเข้าใจผิด
ดี เมื่อกี้เขาบอกว่าเขากินให้มันล้างผมก็เลยบอกอ๋อล้างให้ใจหมดจดลบให้เขาจางไปเพลงใครวะ
อนาบุญนาคครับ
อนันต์บุญนาคเพลงเก่ามากบอกถึงอายุเนาะ
ไม่ ไม่ ใช่
ฝากถึงใครวะ
ไม่ผ่าครับ
<laughs> ก็วันนี้นะครับมาไลฟ์สด3รุ่น3สไตล์ในราคาที่เร้าใจ พร้อมรับส่วนลดเลย 25,000 บาทแถม GPS บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงแล้วก็บริการขัดเคลือบแก้วให้นะครับและเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะวันนี้ไลฟ์สดก็อย่างที่บอกว่าไลฟ์สดเนี่ยเราก็จะแบบคร่าวๆโดยประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงหรือไม่ถึงนะครับแต่ถ้าเกินก็ถือว่าเป็นกำไรคุณผู้ชมไปนะครับว่าจะได้ มีอะไรไม่เบื่อ เนาะ
ครับ
ดูพวกผมกัดกันสองคนแล้วกัน
เฮ้ย ไม่ดีไม่ดี
อะไร
คันแรกอะไรคันแรก
อันแรกเลยเหรอ
คันแรกเลยครับ
ไม่รีบไปหน่อยเหรอ
รีบเลยครับ
จริงดิ
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวบอกก่อนเด็กไอ้นี่รีบจริงวะ อย่างนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวคลิปเนี้ย ที่ไลฟ์สดเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะทำอีก3คลิปออกมาโดยแจงเป็นรายละเอียด เบื้องต้นให้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของ CS ให้นะครับ มีในเรื่องของ Mitsubishi Dayz ให้ มีเรื่องของ Triton เป็น All New หน้า All New หมดเลยนะครับ แจ้งก่อนเราจะมีอีก 3 คลิป ซึ่งจะลง วันถัดไปวันละ คลิป นะครับอันนี้แจ้งก่อนเลย แต่ ที่สำคัญเลยครับ บอกก่อนเลยว่า คลิปพวกนี้ รถพวกนี้ส่วนลด 25,000 บาท สามารถเอามาเป็นค่าแนะนำได้ โดย แนะนำว่า อย่าให้เพื่อนดู <laughs> หาเพื่อนมาแต่อย่าให้เพื่อนดู ไม่งั้นเดี๋ยวความเป็นเพื่อนจะกระจุย เอาจริงมีนะเว้ยคุณตากล้องมีมาแล้ว ค่าคอมมิชชั่น
มีอะ
25,000 เบาๆ แต่ถ้าบอกว่าดูแล้วบอกว่าเอ้ยนี่เพื่อนผม
เบา
เกรงใจเอางี้ละกันให้เพื่อน 15,000 ผมเอาไว้ 10,000 ก็ได้นะ
ๆอ๋อ ได้ได้ได้
ก็ทำได้นะ คุณตากล้องทำก็ได้นะ
ผมไม่ทำครับ
ทำไมอ่ะ
ผมไม่ทำร้ายเพื่อน
ผม ไม่ทำร้ายเพื่อน ผมคนดี
แต่ก็ไม่แน่ช่วงนี้งบน้อย
<laughs> ช่วงนี้งบน้อยเบี้ยน้อยหอยน้อย
ไม่น้อยน้อย
เน้นล้างใจอย่างเดียวเลย
นะครับ
นะ
ใช่เรื่องใจมาพูดกันเรื่องเงิน
อ๋อเรื่องใจเรื่องใจ
เรื่อง เรื่องเงินอย่ามาพูดเรื่องใจพูดกัน
อ๋อต้องแบบนี้โอ้ยพี่แม่งใจหว่ะอย่างงี้ฮะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
โอเค ไอ้ฝากถึงใครปะโดเนทไหม
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่หรอ
ไม่เอา
โอเคคันแรกเลยนะครับเป็น CSG LX ตัวนี้เป็นตัว GLX นะ เฮ้ยไม่ใช่ GLX ดิตัว GL ตัวนี้เป็น GL Plus นะปี 19.20 ไมล์อยู่ 3,000 กว่าโล นะครับ ลูกค้าโทรมาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเขาจะเข้ามาเข้าเครื่องนี้
ครับ
นะเขารู้ ว่ามันไดเวิร์ตเข้า กูเลยอึ้งเลย <laughs> ปี 19.20 ไมล์ 3,000 กว่าโล ป้ายแดงอยู่ 568,000 เราขายอยู่ 359 จัดไฟแนนซ์บอกก่อนเลยครับ เครดิตดีออกรถ0 บาท นะครับยังไม่รวมส่วนลดนะบอกก่อนถ้ารวมส่วนลดนี้ เผลอๆมี รวมในประกันด้วยนะ
ใช่ครับ
สบายๆเลยบอกก่อนเลย ต่อมาดีกว่าอันนี้สีเทาๆเน้นสไตล์คุณตากล้องเรา
ครับ
เน้นเทาๆ
ครับ
จะดีก็ไม่ดีจะร้ายจะชั่วก็ไม่ชั่วเนาะ
ใช่ครับเท่าเท่า
แต่คุณตากล้องชอบแบบนี้ <laughs> น้องโนโน่เราหัวเราะ <laughs> คันนี้นะครับเป็น CSGL ปี 18.18 ไม่หมื่นต้นต้นไม่ถึงหมื่นกลาง ป้ายแดงอยู่ 559 ครับ เราขายอยู่ 319 ยอดจัดได้อยู่อย่างที่บอกครับออกรถ0 บาท นี่คือคันที่ 2 อันนี้ขี้นก อันนี้ปัดให้ดูขี้นก <laughs> เฮ้ยของเราเนี่ยรถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยนะครับ แจ้งก่อนนะครับทุกคัน ยกเว้น บางคันจะมีอยู่ประมาณสัก2คันมั้งเนอะวันนี้ไอ้คันเดียวว่าคันเดียวนี่ไง
ครับ
EX
ใช่ใช่ใช่
มีแค่คันเดียวที่ไม่ได้เข้าดอกเบี้ยพิเศษ คือดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% ต่อปีผ่อนนานสูงสุด
สองคัน
84 งวด0%นาน 6 เดือนนะครับรถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยต้อง JAXX AUTO TRADE ต่อมาก็เป็น GL อันนี้ไม่ถูกกับตากล้องใช่ไหม
ไม่ถูกครับ
ทำไมอ่ะ
มันดำครับ
<laughs> คันนี้ปี 18.18 เหมือนกันราคาเท่ากันป้ายแดง559ขายอยู่319ยอดจัดไฟแนนซ์เต็มเหมือนเดิม
เท่าเดิม
เพราะว่าแต่มีข้อแม้นิดหนึ่งถ้า อยากได้ถูกกว่านี้อยากได้ส่วนลดมากกว่านี้ ขอนิดนึงเหอะ มาที่นี่แล้วมาจองมาคุยกันลดได้ลดให้นะครับไม่ต้องห่วงเผลอๆพวกค่าจัดค่าโอนก็ฟรีให้ด้วย
เผลอๆครับ
แต่ต้องมาคุยกันนะขอเป็นเคส by เคสนะให้ทุกเคสที่เจ๊งเลยนะ
<laughs>
เราทำขายรถเนาะ
ครับ
เราไม่ได้ทำมูลนิธิใช่ไหม
ครับครับ
ต่อให้มีกำไรบ้างนิดๆหน่อยๆต่อยอด
ใช่ครับ
ถูกต้อง
นะ
ต่อมา อันนี้โหมด CSD นะครับก็จะเป็น CSP LX ตัวนี้ปี 16.17 ป้ายแดงอยู่ 625 ขายอยู่ 319 เท่ากับ GL 2คันนี้ <laughs> จริงๆแล้วก็ แต่ยอดจัดไฟแนนซ์ก็เท่ากัน ออกรถ0 บาท
ครับ
ผมว่าใช่ GLX เพราะว่า fog lamp
ครับ
ถูกไหม
ครับ
GL GLX และ GL Plus ต่างกัน GL Plus เดี๋ยวนี้มันอันนี้แล้วไงทันสมัย เป็น smart watch นึกอารมณ์ออกไหมว่าเวลาเรา เหมือนตระกูลเรนเจอร์สมัยก่อนปะ ซาก็เปลี่ยน
แปลงร่าง แปลงร่างแปลงร่างครับ
<laughs> นึกออกปะ นึกออกปะ โอเค GL Plus ก็คือจะเน้นในเรื่องของเบาะหนัง
เบาะหนัง
นะครับแล้วก็ชุดแต่งให้แต่ถ้าเป็น GL ก็จะเป็นล้อกระทะปกติชุดแต่งบางคันที่ไปทำมาเองก็มี
ครับ
บางคันก็เดิมๆนะครับ GLX ก็จะเป็นในเรื่องของมี fog lamp ให้เป็น push start นะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวถ้าอยากรู้ก็เข้าไปดูใน CSD ซึ่งเราจะลงให้ไปเป็นคลิปต่อไปถูกไหมคุณตากล้อง
ครับ
ต่อมาเลยไหม
อะไรครับ
วันนี้โพยเราเยอะ ประเด็นคือกูต้องอ่านย้อน เพราะจริงๆกูต้องเรียนอย่างนี้มาไง
ใช่ใช่ใช่
แต่ในเรื่องของอุณหภูมิและแสงแดด
ร่างกาย
ไม่ไหว <laughs> ยอม <laughs> บอกคำเดียวกูยอม เดี๋ยวจะละลายไปมากกว่านี้ คันนี้นะครับบอกก่อนเลยเป็น Lancer EX นะครับ เป็น 2.0 GT ปี 10.11 มาอยู่แสนนิดนิด ไม่ประมาณแสนต้นๆดีกว่าใช้คำว่าอย่างนี้ว่าแสนต้นๆป้ายแดงอยู่1,051,000ขายอยู่ 439 คันนี้แจ้งตรงๆเลยว่าไม่ได้เข้าดอกเบี้ยพิเศษแน่นอนนะครับ แต่จะหาดอกเบี้ยที่น้อยที่สุดให้
ครับ
อันนี้ข้อแรก ข้อที่ 2 อันนี้ต้องใช้ดาวเพิ่มหน่อยนึง
ครับ
นะเอานี้ผมแจ้งก่อน แต่รถเดิมๆสวยแน่นอน นะครับ เดี๋ยวสักพักเราก็จะตันหน่อยแล้วนะคุณตากล้อง
ใช่ครับ
เพราะว่ารถไฟแนนซ์ต้องมาจัดไฟแนนซ์ไง
ครับ ครับ
วันนี้วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ
ครับ
เราก็มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ โชคดีนะเมื่อกี้
ทำไมพี่
Carrier ไปแล้ว carrier จำแล้ว
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
ใช้ได้เลย ไฟแนนซ์บอกเฮ้ ขอแค่ใบรับรองเงินเดือนใบเดียวผ่านเลย อ๋อว้าว
อ๋อ ง่ายขนาดนั้นเชียว
อ้าวก็ไปจะหานี่
<laughs>
เราไม่คุยเรื่องไม่ต้องพากูไปไหนนะ อยู่แถวแถวนี้พอไม่ต้องพาออกนอกพื้นที่ พื้นที่ที่นี่ก็คือตลาดรถ AP JAXX AUTO TRADE อยู่บนถนนศรีนครินทร์ใกล้ๆกับแยกอ่อนนุช เลยซอยศรีนครินทร์30 มานิดเดียว เข้ามาเลยครับ ล็อกที่
ครับ
4นะ ไม่ต้องชวนไปไหนนะ อยู่แถวนี้นะ
ครับ
โอเคนะ เข้าใจตรงกัน
โอเคกำลังจะพูดอยู่เมื่อกี้
ไม่ดี
<laughs>
ไม่มีใครทักมาเลยอ่ะ ต่อมาเป็น Attrage 1.2 GLS ปี 13.14 ไมล์20,000 ต้นต้นไม่เกิน 20,000 กลาง ป้ายแดงอยู่ 503,000
ครับ
ขายอยู่ 259
อืม
ไม่รู้ว่าราคาผิดหรือราคาถูกอะ
ถูกแล้วพี่
ถูกอ่ะ
ถูกแล้วครับ
ราคามันถูกใช่ไหม
ใช่ราคาถูก
ไม่ใช่ว่าตัวเลขมันถูกหรือราคามันถูก
ราคาถูก
โอเค หรือว่ารถมันถูกอยู่แล้ว
<laughs> ถูกอยู่แล้วแหละ
อ๋อ
ผ่อนเดือน4,000 5,000
เออว่ะ
อืม
แสนละ2,000
ใช่
โอ้ ประมาณไม่เกิน5,000อ่ะซื้อได้แล้ว
ใช่ครับผ่อน
โนโน่สักคันไหม มันเล็กไป โนโน่ใส่อะไรปิกอัพ
รถถังครับ
ฮะ
รถถังรถถัง
รถถัง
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 ครับ
มึงจะซื้อไปลบเหรอ
<laughs>
ตัวนี้ป้ายแดงอยู่ 503,000 ขาย 259 จับไฟแนนซ์บอกคำเดียวท่วมท้น
สมสน
ท่วมท้นเลย
ก็มันถูกไงพี่
เออ
อืม
ตัว GLX ก็จะมีในเรื่องของ fog lamp ให้ นะครับ แล้วก็พวก push start มีให้เลย
ครับ
ต่อมาทางนี้มา อันนี้รถไฟแนนซ์หาไฟแนนซ์ไม่เจอ มีไฟแนนซ์กำลังยุ่งอยู่ไม่กล้าไปยุ่งกับแก ต่อมาเป็น a t r a ตัวนี้เป็น All New แล้ว ปี 19.20 ตัวนี้เป็น GLX ซึ่งก็จะเป็นตัวที่ กุญแจเสียบ ไม่ใช่ push start นะบอกก่อน
ครับ
ปี 19.20 ป้ายแดงอยู่ 529 ขายอยู่ 399 ยอดจัดไฟแนนซ์ เต็มที่ออกรถ0 บาท
แน่นอน
ส่งมิซูมาอย่างนี้ทุกตัวแล้ว หลังจากนี้
ใช่ครับ
Expander Triton All New Pajero Attrage Mirage ยัน Lancer ด้วยนะ
ย่อส่วน
ย่อส่วนหมดเลย
ครับ
จะย่อจะขยายจะอะไรก็ได้
หน้านี้
ล่าสุดนี้เลย Outlander
ใช่
Outlander ก็เป็นกันใช่ไหม
รถไฟฟ้า
มันเป็น PHEV ไม่ใช่เหรอ มันก็กึ่งกึ่ง
อืม EV EV
ยังไม่ E
ยังเหรอ
ยัง
โอ้ตายแล้ว
แค่ PHEV
เหรอ
เขาบอกโฉมใหม่จะออกปี 22 นะ
อื
All New เลยนะอเมริกาออกแล้ว
ม ครับ ครับ
แต่ว่าออกเป็นน้ำมันอยู่ยังไม่ออกเป็น PHEV โอเคต่อมา
อืม
มาทางนี้เลยคุณตากล้อง จาก a t r a ก็มาเป็น Mirage Mirage ตัว GLX ปี 19.20 ป้ายแดงขาย 509 509,000 ขายอยู่ 419 ไมล์3,000 กว่าโล ปี 19.20 อันนี้ 3,000 กว่าโล อันนี้ 2,000 โล 2,000 นิดๆ
ครับ
อันนี้คือเขาใช้กันใช่ไหม
ใช่พี่รถมันปี20อะ
จอด จอดเฉยๆ
จอดก็จอด จอด ไม่ต้องทำอะไร
คือ
ซื้อมา
จะประมาณอนุมานว่าลูกค้าขับมอเตอร์ไซค์
ครับ
อันนี้ขับไว้ไปซื้อโจ๊กแล้วก็กลับมา ที่เหลือขับมอเตอร์ไซค์ไปทำงาน
อ๋อ เขาไปขนของมีของอะไรเขาก็ไปขนนิดๆหน่อยๆครับ
เอางั้นเหรอ
ใช่ส่วนใหญ่ใช้มอเตอร์ไซค์
จริงดิ
จริงจริง
อู้ยอ่ะ
จากประสบการณ์ตรง
โดยเฉพาะมึงฮะ
ใช่ใช่
<laughs> มอเตอร์ไซค์ขับทำงาน
<laughs> ใช่สบาย
รถยนต์ไปไหน ไปหาสาว
เฮ้ย
ซึ่ง ตอนนี้รถมันยิ่งใหม่ไม่ขยับเพราะอะไรรู้ไหมดีดี เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะมันไม่มีสาวมันโสด <laughs> มันมัวแต่นี่แล้วตอนนี้เขาจะเปลี่ยนอาชีพมานะเขาจะไม่มาเป็นตากล้องจะไม่เป็นซูเปอร์แมนแล้วนะเขาจะทำอะไรรู้เปล่าเขาจะเป็นพนักงานห้องน้ำมันนะเว้ย ล้างอย่างเดียวเลยใช่ป่ะ
อืม เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ทำไมอ่ะ
ห้องน้ำกับไม่ใช่ไม่ได้ล้างห้องน้ำ
อ๋อห้องน้ำหัวใจมันคนละอย่างกัน
ใช่ใช่คนละอย่างคนละอย่างครับ
หัวใจมันมีชีวิต
ไม่มี <laughs> คนไม่มีหัวใจ
<laughs> ไอ้ยา
<laughs> มาอ่ะ
พี่เอาใจหนูไปเลยฮะ
ไปต่อไปต่อ
<laughs> งานขยี้มึงนี่เป็นเวลาที่สนุกจริงๆเดี๋ยวลูกค้าก็มาด่ากูอีก
ใช่ก็นั่นแหละถึงบอกว่าไปต่อไปต่อ
แสดงว่าลูกค้าคนนี้ต้องขอโทษคุณลูกค้าคนที่คอมเมนต์ไว้ก่อนว่าแสดงว่าลูกค้าคนนี้ เขาน่าจะมีอะไรอะไรที่คล้ายๆกับคุณตากล้องเรา
ใช่ใช่ครับ
เขาเจ็บไงก็เลยหัวอกเดียวกัน
เจ๊ ไม่ใช่หรอกเขา เอานะไปไป
ลืมเลย โอเคตัวนี้มิราจ GLX สีเทาปี 19.20 ป้ายแดง 509,000 ขายอยู่ 419 ตัวนี้ใหม่ 5,000 นะครับปี
ครับ
19.20 GLX เหมือนกันเหมือนกับคันเหลือง ตัวนี้คุณตากล้องมาใกล้ๆมา นี่อันนี้ GLX ไฟเป็นตัวหลอดไส้ธรรมดาถูกไหม
ครับ
อันนี้เป็นไฟลูกแก้วแล้ว
ครับ
นะครับตัวนี้เป็น GLS Limited นะครับปี 19.20 ป้ายแดง 609,000 เราขายอยู่ 459 ออกรถ0 บาทนะจ๊ะบอกก่อน ถ้านี้มันเป็นโครเมียมก็น่าจะสวยเนาะ
อืมมันเป็นสไตล์ที่มันเป็นสไตล์
มันเป็นสไตล์ของเขา
ใช่ใช่
แต่มันก็ครบอ่ะให้มาครบเลยนะ แม็กเมือกด้วย โอเค ไปโฉมใหม่แล้วก็มาโฉมเก่าบ้าง โฉมเก่าเป็น Mirage 1.2 GLX ปี 19.19 ตัวนี้แจ้งก่อนไม่ใช่ตัว GLX Limited นะตัวนั้นเราขายไปแล้วเนอะถูกไหมสีแดงเราขายไปแล้ว
ครับ
ต้องแจ้งก่อนนะครับบางส่วนที่หายไปบางส่วนเราเอามาเติม
ครับ
แต่ CS บอกคำเดียวครับหาไม่ทัน
ใช่
หาไม่ทันจริงๆเหลือ4 คัน
เหรอ
หาไม่ทันเติมไม่ทันเดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวไปดูต่อไป Triton เหลือแค่นั้นนะ GT Premium ยิ่งไปเร็วเลย
ไปเร็วเลย
ไปอย่างไวเลยลูกค้าบอกตอนแรกลูกค้าบอกรับรถสิ้นเดือน
ลูกค้ามา ใช่
พอรู้ว่าตัวเองผ่าน สิ้นเดือนไม่มีจริง
ไม่รอไม่รอละ
ไม่เคยรอ
ใช่เขามาบอกด้วยพี่รู้แล้วว่าลงผิดนอ
แน่
เพราะลูกค้าเขาจะศึกษาข้อมูลมาก่อน
เดี๋ยวแล้วมึงจะบอกทำไมว่าเราโง่เราผิดพลาดวะ
<laughs>
ยังดีนะกูไม่ได้ทำ
อ๋อโอเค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 
กูเตือนแล้วด้วย อย่าไปว่าเขาเลย เดี๋ยวเขาดูแล้วเขาก็ด่าเราอีก
อืมอืม
อะไร โอเค GLX นะครับปี 19.19 ตัวนี้299 ยอดจัดอยู่ 360,000
โอ้โห
โอ้โหนี่ท่วมเลยนะเนี่ย
ท่วมครับ
ท่วมเลยนะ
ต้องดู
ป้ายแดงอยู่ 501,000 นะเราขายโอ้โหเหลือครึ่งเดียวเองอะ
ครับ
ประมาณตีว่าเหลือ 60% แล้วกันเหลือ299
ครับ
มาสาย MPV กับ Expander ตัว GLS Limited นะครับ ปี 18.19 ไมล์ 20,000 กว่าโล อันนี้เกือบ 30,000 ป้ายแดงอยู่ 789 เราขายอยู่ 679 ค่ะ รถ 2 ปีหายไปแสนหนึ่งแล้ว ยอดจ่ายไฟแนนซ์สบายใจ ต้องบอกตรงๆว่าดาวนิดนึง ขอดาวนิดนึง
อืม
นะ
ครับ
โอเค หมวด MPV เหลือคันเดียว แต่ตอนแรกมี3คัน
ใช่
เหลือคันเดียว
เหลือคันเดียว
แล้วที่เหลือ
ขาย
เติมไม่ทัน ไม่ต้องอะไรเยอะ
หาย
มึงไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ไม่สังเกตเหรอครับ คุณตากล้อง
หาไม่ค่อยทัน
มึงเห็นฟอร์ดไหม
ใช่
มึงเห็นฟอร์ดไหม
<laughs> ใช่ใช่
มึงเห็นไหม
ใช่
เห็นไหม
ใช่
ใช่คืออะไรกูถามว่าเห็นไหม
เห็น
เห็นอยู่คันเดียวเอเวอเรสต์
ใช่ใช่
แล้วที่เหลือ
ไม่มีแล้ว
เออ
เอาหมดเลย
ผมนี่หว่า ลูกค้า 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 ไปช่วยหน่อยไปช่วยหน่อย เดี๋ยวพี่ตามไป เดี๋ยวต้อง ขอ5กี่คันว่า6คัน6นาทีพอ
ครับผม
เอาให้เร็วเลยป่ะ
ใช่
โอ้กูสงสารน้องอ่ะ ลูกค้ามาไม่ได้แล้วอ่ะ
ครับ
ลูกค้าสำคัญด้วยอ่ะผู้ชมก็สำคัญ
ครับ
งั้นเดี๋ยวกูเลือกลูกค้าก่อน
<laughs> เดี๋ยว ไป
คือยังไงวะ
<laughs> รีบเลยงั้น
โอเค ตัวนี้ Triton Cab ตัว GL ตัวนี้บอกก่อนกุญแจ เป็นไม่มีรีโมท
ครับ
นะ ตัวนี้ 2.5 GL ปี 19.20 ป้ายแดง 602,000 ขายอยู่ 459 ไม่ ประมาณ 9,000 หลักหน่วยหรือไม่ถึง
อืม
9,000 ด้วยเพราะว่าในนี้เขียนว่า 8,900 แต่ว่าน่าจะขับไปขับมา 9,000 น่ะโดยประมาณนะครับเกียร์ธรรมดาตัวนี้
ครับ
Triton Cab 2.5 GLX ปี 19.20 ไม่หมื่นต้นๆป้ายแดงอยู่ 621 ขายอยู่ 499 นะครับ ไม่อยู่หมื่นต้นๆนะ ตัวนี้เป็น Triton Cab GT Limited Plus เกียร์ออโต้ปี 19.19 ไม่ 4,000 กว่าโล ป้ายแดงอยู่ 826 ขายอยู่ 579 ยอดจัดบอกคำเดียวท่วมทอ
ล้น ล้นล้น
ล้นเลย ตัวนี้สังเกตดีๆนะ จะไม่มีไอตัวเซ็นเซอร์อยู่ตรงกระจก
ครับ
นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน แต่เป็น ตัวนี้นี่นะตัวนี้ตัวสีขาว GLS Limited Plus เหมือนกันนะครับ ปี 20.20 ไม่ 4,000 กว่าโลป้ายแดงอยู่ 882 ขายอยู่ 699 จัดไฟแนนซ์เต็ม
อืม แน่นอน
มีปี 20 เลย มันก็เหมือนกันเนาะ19อ๋อ นั่นมัน cab นี่มัน4ประตู
ใช่
ไอ้ตัวนี้ลูกค้าถามหานี่
ใช่ครับ
เดี๋ยวโอโอต้องโทรไปหาลูกค้าใช่ไหม
มาแล้ว ใช่ครับ
โอเค อันนี้ยีราฟคอสั้นของเรา Triton 4 ประตู 2.4 GT Limited Plus เกียร์ธรรมะ ปี 18.19 ไมล์70,000กว่าโลป้ายแดงอยู่ 873 แล้วขายอยู่ 599 ยอดจัดบอกเลยท่วมเธอเหมือนกัน
ชมสวนครับ
คันสุดท้าย Triton 4 ประตู 2.4 GLX Limited Plus ตัวนี้แจ้งก่อนนะครับว่าเป็นตัวเริ่มต้น ฉะนั้นสังเกตดีๆ หน้าตาเขาจะไม่หล่อเท่าตัวนี้ถูกไหม
ครับ
ป้ายแดงอยู่ 779 เราขายอยู่ 579 หายไป 200,000 นะครับ จัดไฟแนนซ์สบายใจได้ ออกรถ0 บาท มาอยู่ 8,000 กว่าโล บอกอย่างนี้ก่อน Triton All New ทุกตัวยกเว้น ตัวนี้ตัวเดียวนะครับที่ไม่มี warranty ศูนย์ถูกไหม
ครับ
อ่าฮะ อันนี้การันตีเลยนะครับ บอกแล้วนะครับว่ารถทุกคันในนี้ยกเว้น Lancer 2.0 GT ที่ไม่เข้าดอกเบี้ยพิเศษ คือดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79%ต่อปีผ่อนนานสูงสุด 84งวดหรือ 0%นาน 6 เดือน รถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยต้อง JAXX AUTO TRADE ยังไงนะครับ อย่าลืมนะครับกับโปรโมชั่น ดอกรถทุกคันเลยนะครับตรงนี้ 25,000 บาท พร้อมกับ GPS บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็ แถมขัดเคลือบแก้วให้ แถมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับ วันนี้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องรีบไปดูแลลูกค้าแทนน้องๆ ช่วยน้องๆ ดูแลลูกค้าด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่บ้านต๊อดต่อเรานะครับ ขอบคุณน้องดีดีที่ช่วยจัดรถน้องเบียร์เราที่มาช่วยดูแลเรื่องรถ น้องโนโน่ที่มาให้กำลังใจด้านข้าง และที่สำคัญคลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีคุณตากล้อง น้องต่อเต่ายังว่างๆ ช่วงนี้จะไปล้างใจใครก็เดี๋ยวรอดูนะครับ เราจะไปขยี้กันเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมอ๋อง JAXX AUTO TRADE ต้องรีบไปช่วยน้องๆก่อนครับผมสวัสดีครับ โยรีบแล้วไป
เยอะ